โอ้แดงดีตัวพอเอาเบิ้งลูกก่อนก็ได้พี่น้อง อันนี้เป็นงัวแม่ลูกนะครับเด้อ นี่แดงดีดีครับ สาวๆสดๆโบทเต็มขั้นนะครับตัวนี้ ว่าเท่าไหรครับตัวนี้สิซึ่งไอ้คู่นี้นี่เห็นเราบอกว่าเป็นแม่ลูกนี่ครับแล้วก็แม่ติดท้องพร้อมนะครับเด้อเดี๋ยวผมก็สิขอเบิ้งรายละเอียดของ ลูกก่อนนะครับ พี่น้องครับจังไปว่ากันเนาะ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับ เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิ่งงัวสวยๆงามๆกลางทุ่งนาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดอยากจะได้งัวนี่ละครับจังที่เห็นนี่แหละงามๆนะครับมื้อนี้มีมาให้พี่น้องได้เยี่ยมชมหลายตัวนะครับเด้อทั้งวัวสาวน้อยแดงๆนี่ก็แล้วก็ที่เป็นงัวบดอยู่ทางพุ่นมีอีกเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็งัวแม่ลูกอยู่ทางนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่คอกวัวของพ่อเดิมนะครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองแวงม่วง ตำบลกุดโดน อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเอา มื้อนี้นี่จังสี่เพิ่นจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับพี่น้องครับมีมาให้พี่น้องได้เยี่ยมชมอยู่ตลอดนะครับเนาะถูกอกถูกใจก็จังมาเอาครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นกะสิพาไปพูดคุยกับ ทางพ่อเดิมกันครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ของคุณบุญชูทุกบอนทุกหมอง มือนี้ พ่อเดิมมีงัวมาให้พี่น้องเบิ่งชมอยู่5ตัวครับ
สวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับถูกอกถูกใจตัวใดกะสิพาไปเอากันนะครับพี่น้องครับอันนี้นี่แหละครับก็สิเริ่มจากสาวน้อยนะครับพี่น้องครับทรงดีๆนะครับยืนอยู่ข้างหน้าตัวนี้แหละครับ ซึ่งตัวนี้แดงดีนะครับเด้อลำยาวเลยแหละครับผมตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็นลูกของนี่เด้อเพิ่นมีใบมีหลอดไห้อยู่ครับพี่น้องครับ KF68 ลูกของกาเลสนี่แหละครับพี่น้องครับเอาผมสิอ่าน ว่าอายุจักปีนะครับพี่น้องครับ อันนี้คลอดวันที่ 15 มกราคม 64นะครับพี่น้องครับกะสิประมาณเดือนไอปีหนึ่งเต็มๆแล้วครับพี่น้องปีก็อีกบ่กี่มื้อนะครับผมนี่แหละอยากจะได้แบบนี้สูงนี่ก็จะ140กว่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอา
สูงก็140บวกครับ
140กว่านะครับพี่น้องครับนี่แหละ นี่เนาะ นี่แหละส้นท้ายส้นจิ้มครับพี่น้องครับจะพาดูด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับนี่ใหญ่ดีอยู่ตัวนี้พ่อว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ว่าไว้อยู่ที่70ครับ
70,000ถ้วนนะครับพี่น้องครับเอาต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเหรอครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเพิ่นเปิดไว้ในราคาส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับซึ่งเบอร์โทรนะครับพี่น้องครับก็อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ 065-671-3839นะครับเด้อโทรไปพูดคุย ต่อรองกันได้นะครับตัวใหญ่ตัวยาวเด้อครับพี่น้องเด้อนี่คลิปหูจิ้มดำนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งส่วนหน้าส่วนหูนะครับพี่น้องครับนี่พี่น้องเห็นชัดบ่นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ แต่น้องเขาอาจจะตื่นผมจักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ก็ยืนดีอยู่ดอกครับผม นี่มาจับมาลูบเอา นี่แหละ ถ้ายางบ่มีตำหนิขาถกขาถอนบ่มีเนาะพ่อเนาะ
นมติงเด้อครับ
โอ้ ตัวนี้มีนมติงอยู่บ่ซั่นครับ พี่น้องครับ เอา
นมติงครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้งัวมาใหม่เด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ เดี๋ยวสิพายางนำมึงอันนี้ ตำหนิอย่างอื่นบ่มีดอกครับพี่น้อง
บ่ครับ ตำหนิอย่างอื่นบ่มีครับ
นี่ ถ้าถ่ายมุมนี้มันก็สิย้อนแสงนะครับพี่น้อง เอา กะสิให้เบิ่งด้านนี้ล่ะ
หยุด อย่า อย่า
ด้านนี้ไหมลูก
หยุด อย่า
นี่นะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากจะได้มาเอาโลดครับพี่น้อง เอา เบิ่งทรงดีบ่ดีครับพี่น้องครับ มาดูตัวจริงที่หน้าคอกได้นะครับเนาะ
ครับ
ส่วนท้าย ส่วนจิ๋ม ด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับ นี่เห็นไป นี่นะครับเด้อ หันมาทางนี้ลูกมา นี่ จากเห็นด้านนี้นะครับ ความย้วยเนาะ เป็นจังได แล้วก็กีบเล็บนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาพี่น้องนี่ ไม่มีปัญหา เห็นนะครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องครับ บัดนี้จะพาเดินไปดูแม่ลูกตัวเมียนะครับเด้อพี่น้อง เอา แม่นี่กับลูกเนื้อหนังหนาดีๆครับพี่น้อง นี่เหลียวไปนี่เนาะ เดี๋ยวจะพาไหลไปเบิ่งใส่แม่มันนะครับพี่น้องครับ โอ้ แดงดีตัวพอ เอาเบิ่งลูกก่อนก็ได้พี่น้อง อันนี้เป็นงัวแม่ลูกนะครับเด้อ นี่แดงดีๆครับ อันนี้ลูกของพ่อได้ครับนี่พ่อ เรามีใบมีหลอดให้อยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละ พูดแม่บักอย่างใหญ่เด้อล่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ เป็นลูกของ KF31 นะครับพี่น้องครับ เอา อยากจะได้แบบนี้ มีใบมีหลอดให้นะครับเนาะ คลอดวันที่ 26 กันยาเด้อครับพี่น้อง กันยาแล้วก็ตุลา พฤศจิกา ธันวา แล้วก็ประมาณ 4 เดือนนะครับพี่น้องครับ เอาไปไหมลูก นี่แหละ งัวมันย่างนำกล้อง เอาพอเอาไปใส่แม่มันครับ เอามาใส่แดดให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวผมก็สิจูงแม่ออกมาใส่แดดครับ คันอยู่ฮ่มมันบ่เห็นสีครับพี่น้อง มาลูกมาเร็ว เอาแบบธรรมชาตินี่แหละครับผม มาลูกมา ออกมาแดดเร็ว เห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่งชัดๆเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็งัวโบดทางพุ่นมีให้อีกสองโตนะครับ จังมาเบิ่งกัน เอา
ไป ไป ไป
มาใส่แม่ลูกมา พออุ้มไปเร็ว <laughs> ไป ไปลูกไปเร็ว เดี๋ยวผมจะเลย ไปหาแม่ลูกไป จะได้เห็นชัดๆนะครับเนาะ
หยุด หยุด เดี๋ยว
ไหนมันย่างเข้าฮ่มพี่น้องบ่เห็นสีมันเนาะ เห็นนะครับ
เนาะ มาแดดแก่นี่ก็ดี
เอาปล่อยไปหาแม่นะครับบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง ลูก KF31 ประมาณ 4 เดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ทรงดีจิ้มดีโพดนี่ แล้วก็แม่นี่เป็นงัวที่โตใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ น่าจะ 150 กว่าได้เด้อครับตัวนี้เด้อ
สูง 155 บวกครับ
155 บวกนะครับพี่น้องครับ
วัดแล้วครับ
วัดแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละส่วนท้ายส่วนจิ๋มของลูกครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งมุมนี่ใส่แม่นะครับพี่น้องครับ นี่เป็นจังไดเด้อครับ เอามาเบิ่งเอา เบิ่งไว้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ เอาพอเดี๋ยวเบิ่งส่วนหน้าจะเข้านะครับบัดนี้ นี่แหละส่วนหน้าครับผม อยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับ คู่นี้พ่อว่าเท่าไหร่ครับนี่
ว่าไว้อยู่ที่ 12 ครับ
120,000 นะครับพี่น้องครับ นี่แหละแม่ใหญ่ๆ เดี๋ยวจังไปเบิ่งแม่กันนะครับพี่น้อง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเช่นเคยนะครับเอาตัวนี้นมบ่มีติ่งนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่ครับพี่น้อง เอาพ่อไปจูงแม่ไปใส่ทางพี่บัดนี้ มันสิได้เห็นนั่น ท้ายมุมนี่มันสิเห็นบ่ชัดนะครับพี่น้อง นี่แหละ120,000ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม เอายางน้ำกล้องมันลูกมันถือไทยให้เพิ่นบ่เห็นไหม อึบหันไปทางพุ่นพุ่นแม่ไหมมาเร็วมาเร็วนี่เดี๋ยวพาเบิ่งแม่ครับพี่น้องเอาออกไปแดดจุงอีกพอ นี่แหละใส่แดดก็คักๆนี่พี่น้องครับตัวใหญ่เด้อครับเด้อ
หยุดหยุดหยุด
ดึงไปอีกเลยนะครับเนาะนี่แหละตัวใหญ่ยืนยกดีพร้อมครับพี่น้องวันนี้ ลูกก็เห็นชัดไปแล้วดิครับพี่น้องครับเอาอันนี้เป็นงัวลูกที่ใดพอนี่
เป็นงัวลูกแรกเหรอครับ
ลูกแรกแม่ท่านผสมมันบ่
บ่ครับ
แม่ท้องว่างอยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาเบิ้งเลี่ยมตัวตอนอยู่ในห่มมันสีเป็นยังไงพี่น้อง ออกไปหาแม่ไม่ลูกให้ทางงานแม่ลูกเอ้ยมาเร็วมาเร็ว มานี่มันสิหลอกงูออกมาพี่น้องมาแม่ มาทำไมล่ะ <laughs> นะ ไปเร็ว เดี๋ยวผมเทียนอะไรไปทางนี้พี่น้อง ฝุ่นแม่ไปยืนอยู่นั่นแม่เหรอลูก นี่พี่น้อง เอาเห็นชัดไปทรงนี่เห็น นี่แหละครับเด้อ นี่แหละ KF31 4 เดือนครับพี่น้องครับหมักบ่อันนี้ใหญ่เด้อครับเด้อแม่ใหญ่ครับผมลูกนี่แหละเนื้อหนังครับผมเห็นว่าชัดเห็นแล้วนะครับขันมาก กลับมาเบิ่งอยู่หน้าคอกอีกที่หนึ่งไหนครับพี่น้อง มาทางนี้เร็ว นี่นะครับ กะบ่มีตำหนิเนาะพอตัวนี้เนาะ
บ่ครับบ่มี
งัวมันยืนขวางหน้าเสด็จเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมันก็สิเล็บอาจเห็นบ่ชัดนะครับเนาะ อ้วนหัวไปทางคนวะ <laughs> ตัวน้อยๆเอาดึงทางอ้วนหัวไปทางคนเหมือนเห็นขวางตะเวนครับ นี่ด้านข้างนะครับพี่น้องเนาะ เบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับ เบื้องไห่มันยางนี่แหละด้านข้างด้านนี้เบื้องเอา นี่แหละครับอยากจะได้มาเอาเลยครับเอาพอเห็นแล้วละ อยู่ห่มมันก็สีเป็นสีที่พี่น้องอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะนี่แหละครับ ต่อไปจะพาไปดู ทางพี่นะครับเด้อเหลืออีกอยู่ให้พี่น้องชม2ตัวโอ้ตัวบัวตัวนี้หนังหนาตัวพอเลี้ยวไปนี่ไหม
ครับหนังหนาหนังยุ่ยดีครับ
ผู้ใดมักงัวโบดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งนี้มีให้ชมอีกอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันว่าตัวนี้ถ่องไปหรือผสมไว้ไปนะครับพี่น้อง โอ้งัวสาวตัวนี้พอ
งัวสาว
ผสมไหมครับนี่
ผสมแล้ว บ่ท่านพ่อเดือนหรอก
โอ้นี่งัวสาวด้วยครับผสมไหมพี่น้องครับ
ท่านพ่อ20 มื้อ
ผสมกับ CY133 นะครับผู้ใดมักตระกูล CY นะครับพี่น้องก็ มาลุ่นเอาตัวบดตัวนี้ผสมวันที่ 23 เดือนมกราคม65นะครับพี่น้อง กำหนดคลอดกะ 20 ตุลา65นะครับเด้อเอานี่ละผู้ใดอยากจะได้งัวสาวโบดกะ ท้องแรกเนาะพอตัวนี้เนาะ
ครับท้องแรกครับ
ท้องแรกอันนี้ส้นสูงพอได้วัดไหมครับนี่
ส่วนสูงก็145ครับ
อันนี้ผมว่าเกิน145เด้อพี่น้องเด้อตะวันละว่า145นะครับเด้อ นี่ละไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นว่าด้านข้างเอา มาทางนี้ลูกมาเร็ว เดี๋ยวเรามาทางนี้เดี๋ยวจะมันอวยเสด็จกัน เอาว่าถึงท่านอะไร นี่แหละครับด้านข้างพี่น้อง145บวกครับพี่น้องครับ สาวๆสดๆโบ๊ทเต็มขั้นนะครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับตัวนี้สิ
ตัวทั้งสี่ว่าอยู่ที่ 75,000 ครับ
75,000นะครับพี่น้องครับ
75,000
ตัวอย่างใหญ่นะครับเด้อเบิ้งส่วนหน้าเบิ้งเอานะครับพี่น้องครับนี่แหละเบิ้งเอาผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่า
อันนี้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อเบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละนี่แหละง้อเชิงๆนะครับเนาะ จับได้บายได้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมติไพ่ยางเบิ้งส้นไทยพี่น้อง เอาพอจับไว้ไทยมันยังสิมันยังสิบ่ยางน้ำกล่อง นะครับเอาผมก็ได้ไว้มามันก็สิ นี่นะครับ มันสิย้อนแสงมันสิบ่เห็นนะครับเนาะเอาพอดึงมาทางพุ่น อึบน้ำเมืองไทย นี่แหละส่วนไทยด้านนี้ครับพี่น้องครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อเอาด้านข้างด้านนี้เป็นจังไดพี่น้อง นี่แหละหูแล้วก็กีบแข้งกีบขานะครับเด้อเบิ่งเอานี่แหละ ถ่ายดูเล็บแล้วก็ถ่ายดูส่วนหน้านะครับเนาะ หลังตรงดีตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่ มันเด็ดไทยเดี๋ยวนะหามุมดีๆกันพี่น้อง อึ๊บ นี่ใจเบื้องด้านข้างด้านนี้ขาทกขาถอนบอลนะครับเนาะ
ตัวนี้ไม่มีตำหนิดอกครับ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้มากเลยพี่น้องครับ อ่ะ70,000 กว่าตัวนะพ่อเนาะ
ครับ 75,000 ครับ
นมมีติ่งมาครับตัวนี้
บ่ครับบ่
ไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่น้องครับปล่อยเพิ่นไปนะครับตัวนี้ นะครับ หางกับบ่ดอกดอกครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่เห็นแล้วมาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องเด้อ วัน เสือกมันเน่าไปพี่น้องครับพี่ ต่อไปนะครับพี่น้องครับไปดู ตัวนี้กับงัวสาวป่ะพ่อนี่
ครับตัวนี้งัวสาวครับ
งัวสาวนะครับเนาะ
งัวผู้เฒ่าว่าขึ้นสองเทือแล้วซึ่งบ่ได้ว่าท่านว่า
บ่ท่านได้เสื่องมันบ่
บ่ครับ
โอ้อันนี้งัวผู้สาวบ้านเฮานี่บ่ครับ
งัวผู้เฒ่าบ้านเฮานี่แหละครับ
โอ้ตัวนี้งัวสาวขึ้นสองเทือแล้วว่าซั่นครับ
ผู้ใดได้ก็คือว่าเอาไปทับเอาเลยครับ
ใครอยากได้ไปผสมเอานะครับเนาะ นี่แหละตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ก็สูง140กว่าเลยนะครับได้เป็นงัวสาวขึ้นแล้วสองรอบว่าซั่นพี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้มาเอาเลย
143ครับ
143นะครับพี่น้องครับอันนี้เราวัดแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
ไว้อยู่ที่50ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่50,000นะครับพี่น้องเด้อเอานี่แหละแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวไปกติเป็นปลายหูสอยขางนี่นะครับนะ
มีใบหูสอยขางหัวแหละครับ
อย่างอื่นเหรอครับพ่อมีตำหนิป่ะครับ
บ่ครับอย่างอื่นบ่มีตำหนิ
อย่างอื่นไม่มีตำหนินะครับเด้อนี่แหละส่วนหน้าไกลๆครับพี่น้องครับเบิ่งเอา นี่ ดูส่วนหน้าเลยนะครับเนาะเอาพอจูงยางไปบ่นี่ดึงไปครับเสเบิ่งทายยางเบิ่งมุ้งกว้างๆครับนี่ ตัวนี้สูงยาวเข้าดีขึ้นกันนะครับเด้อผู้ใดมักหุ่นแบบนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพายางเบิ่งท้ายครับพี่น้องครับ อึบงัวสาวๆนะครับเนาะ เอาย้อนแสงจังน้อยพี่น้องเด้อ
หยุดอย่าหยุดหยุด
เห็นนะครับ
หยุดอย่า
นี่แหละ เบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับ50เท่าไหร่ก็พอเมื่อกี้
50ถ้วนครับ
50ถ้วนนะครับเนาะได้งัวสาวนะครับ
ครับ
นี่ด้านข้างด้านนี้พี่น้องเป็นยังไง50ถ้วนนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับเนาะเราจะพานำเบื้องส่วนไทยครับ เดี๋ยวจะเบื้องต้นไทยท่านนี้ สั่นดึงบนมาพออยากเห็นไทย นี่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนหน้าส่วนตาครับผม มันสีตื้นครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ นี่แหละวัวของ พ่อเดิมนะครับพี่น้องครับกับมีใหญ่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมชมแบบนี้แหละครับผมเดี๋ยวสิพาเบิ้งไทยหาจังหวะกัน นี่แหละนมตัวนี้ก็บ่มีติ่งนะครับเนาะ
บ่ครับนม
นี่แหละครับพี่น้องครับ เห็นชัดบ่ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยอยู่ที่คอกของพ่อเดิมนะครับพี่น้องครับ เอาไปนะพ่อไปนี่แล้ว เบิ่งพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อนี่ เมียตัวใหญ่แหละครับผม เอานี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นไอ้มาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยเด้อครับพี่น้องครับลงเครื่องเมื่อกี้ครับพี่น้องเอาลงรถมาเมื่อกี้เนาะพอเดิมก็มีแบบนี้ให้พี่ให้น้องได้ชมอยู่เด้อครับเด้อซึ่งไอ้คู่นี้นี่เห็นเราบอกว่าเป็นแม่ลูกนี่ครับแล้วก็แม่ติดท้องพร้อมนะครับเด้อเดี๋ยวผมก็สิขอเบื้องรายละเอียดของ ลูกก่อนนะครับพี่น้องครับจังไปว่ากันเนาะเอาอันนี้ลูกตัวนี้จักเดือนเหรอพ่อนี่
ลูกตัวนี้10 เดือนแล้วครับ
10 เดือนแดงดีครับพี่น้องครับลูกของพ่อตัวไหนเนาะครับ
แดงดีแดงใหม่ลูกของทศพลครับ
ทศพลมีใบให้น้ำบ่ครับ
มีครับมีใบมีหลอดให้ครับ
ทศพลมีใบมีหลอดอยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาผมสิพาเบิ้งใบพี่น้องครับลูกของทศพลเพิ่นมีใบมีหลอดให้เด้อครับเด้อนี่ละวันเกิดก็22 มีนา64เด้อครับเด้อเกิดเดือนมีนาปีกายก็มาฮอดเดือนนี้ก็ นี่เด้อครับพี่น้องครับก็10 เดือนแล้วเนาะนี่แหละตัวยาวดีสูงเกือบ130เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่นะครับผู้ใดอยากได้ลูกแดงๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ มาเลือกมาชมมาเลยจิ้มดำดีตัวไหนครับตัวนี้นี่แหละมาใหม่สดๆอันนี้เป็นงัวลูกที่ใดครับพ่อนี่
เป็นงัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรกก็แสดงว่าท้องตัวแม่มันท้องนี่เป็นลูกที่2นะครับเดี๋ยวจังไปเบิ้งแม่นะครับพี่น้องครับเอาลูกให้ชัดๆก่อนแม่กับตัวใหญ่เติบอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละเอาตัวนี้ ราคาเท่าไหร่พอเปิดแยกบ่ครับนี่
เปิดแยกก็ได้มักเป็นคู่ก็ได้ครับ
ยกก็ได้แยกก็ได้เอาแบบแพ็ค2ได้3ก็ได้นะครับเด้อเอาเปิดแบบตัวน้อยให้กันตัวน้อยนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวน้อยนี่ว่าไว้ที่ 65,000 ครับ
65,000เด้อครับพี่น้องครับฝ้าวมาเอารถอันนี้งัว
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแล้วครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานอันนี้งัวบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเอานี่แหละเนื้อหนังเยี่ยมโตแดงดีพูดนะครับเนาะเขายังไม่ได้ทำความยุ่ยๆย่นๆนี่แหละพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งจิ๋มได้พี่น้องไปได้เอา อึ๊บการยางกับบ่มีขาทกขาถอนนะครับพี่น้องจิ้มดำดีอยู่ครับพี่น้อง
จีบเล็บงามบ่มีปัญหาดอกครับจีบเล็บก็ได้
เห็นนะครับเด้อเอา นี่แหละอยากจะได้มาเอาครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่ครับบัดนี้ว่าลูก65บัดนี้แม่ท้องใหญ่ๆนี่ว่าสิว่าไว้เท่าใด สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง เอาตัวนี้เบิ้งฟังในกับพี่น้องทางผุนมันถึงสิบ่มืด ตัวนี้นี่ งัวท้องจักเดือนละพอท้องพอได้ครับ
งัวท้อง5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนท้องก็พอได้ครับ ท้องกับอันนี้นะครับเด้อเห็นแล้วหอบใบอยู่นะครับพี่น้องเอาเจ็ดเบิ้งอ่านให้เบิ้งนะครับเนาะ KF31 นะครับพี่น้องตัวนี้ที่ท้องอันนี้เป็นท้องที่2นะครับ ตัว P 10 เดือนตัวนี้ผสมวันที่8 สิงหา64นะครับพี่น้อง5 เดือนแล้วเนาะกำหนดคลอดกะ17 พฤษภา65นะครับพี่น้องเอาอยากจะได้แม่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันนะครับเนาะเอา ตัวนี้ส้นสูงก็น่าจะ145บวกครับพี่น้องครับ
ครับตัวนี้ส่วนสูง145บวกครับ
ครับผมตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ว่าไว้ที่95,000ครับ
95,000นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะดึงทางนี้มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ
95,000ต่อรองได้คือเก่าเหรอครับ
95,000ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวแม่ของเมื่อกี้นะครับเด้อบ่มีขาถกขาถอนนะครับอันนี้รับประกันท้องไหมครับพ่อ
รับประกันท้องครับ
รับประกันท้องนะครับพี่น้องเอาแพ็ค2ได้3ก็ได้ ถ้าอยากจะได้แม่ลูกคู่นี่นะครับแบบสุดคุ้มกันร่วมกันแล้วก็จะเป็น65กับ95เป็น16นะครับพี่น้องครับเอาต่อรองเอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานหรืออยากจะได้แบบแยกก็มาเอาเลยนะครับเด้อพี่น้อง
มักแยกก็ได้ครับ
ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้เห็นขานั่นเป็นงัวไต่ตีเบอร์แล้วก็เป็น F1 นะครับเดี๋ยวอยู่ขาหน้าแต่ว่าก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะมีใบให้นำบ่ครับพี่น้องครับตัวนี้เอาอยากจะได้มากครับสำหรับ แม่พันธุ์นี่เห็นเบิ่งอารมณ์การส่งลูกพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ท้องกับไอ้ KF31 นะครับพี่น้องครับ5 เดือนแล้วเนาะเดี๋ยวจะเบื้องข้างนี้ชัดๆครับผมเอานมไม่มีติ่งหรอกพี่น้อง นี่เบื้องไก่ๆเอาเลยนะครับพี่น้องครับนี่แหละสีดำดีครับโพดครับผม นี่เห็นบ่ขันมาทางนี้ไม่ใช่ย้อนแสงครับพี่น้อง อึ๊บ นะครับเด้อ จะพาดูด้านนี้ นี่แหละ อยากจะได้มากครับพี่น้องครับเบอร์โทรก็ อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับผมมักแบบใดตัวใดนะครับมาเลือกมาชมเอางัวอาจจะตื่นๆจะน้อยนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่งลงรถอีหลีเมื่อกี้เนาะ อยากได้มากครับ เบิ่งใส่กันครับผม นี่เหลี่ยมนี่แหละต่อไปนะครับพี่น้องครับก็ไปดูแม่สีนวลนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ กะอันนี้กับงัวท้องคือกันบ่พอนี่
ครับ
ท้องคือกัน
ท้องคือกันครับ
ท้องเช่นกันโอ้ตัวนี้สีนวลแต่ว่าคลิปหูขอบหูนี่ดำโบดดีดีนะครับเนาะ
ครับ
อ่างใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้เบิ่งเอาเนาะ งัวใดยังดึกเลยล่ะครับเดี๋ยวก็สิพาเบิ่งนะครับได้ท้องกับพอใดอันนี้ท้องกับเดี๋ยวได้เบิ่งใบกัน ท้องกับสติงเลนะครับพี่น้องครับสติงเล201อันนี้ก็ผสมวันที่19 กันยา64นะครับพี่น้อง ก็กำหนดคลอดก็22 มิถุนา65นะครับเนาะตัวนี้ก็ ประมาณ4 เดือนกว่าด้วยครับท้องครับผมอันนี้รับประกันท้องอยู่เนาะพอตัวนี้ก็ได้
ครับตัวนี้ก็รับประกันท้องครับ
จังรับประกันบ่รับประกันพี่น้องเอาเบิ่งเอารถนี่นะครับเด้อเอานี่แหละ แบบนี้นะครับตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับพ่อยิ่งๆสิ
ว่าไว้อยู่ที่ 78,000 ครับ
78,000 นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้อ่างดึกอ่างใหญ่เด้อครับเด้อต่อรองได้ต่อรองเอาครับผม
ตัวพี่ทั่วภาคอีสานเหรอครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเช่นกันนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้หลังแตกดีๆครับพี่น้องครับ เอาสิพาเบิ่งท่านนั้นผมมาจากยางอ้อมไปฟังบุญพี่น้องมันสิบ่เห็นหัว นี่นะครับเด้อผมให้เบิ่งกล้ามเนื้อด้านนี้นะครับเนาะมักแบบนี้เมาเลยพี่น้องนี่แหละเงาหางส้นจิ้มเป็นยังไงเบิ่งเอานะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับเด้อเบิ่งแผ่นหลังเอาครับผม นี่แหละอยากจะได้มาเลยนมกะซีหัวอีดอกอันนี้เป็นงัวลูกที่ใดครับพ่อ
เป็นงัวลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะ มักแบบนี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ นี่แหละทางพอเดิมเพิ่นก็มีมาให้แบบสดๆร้อนๆเลยครับพี่น้องครับ จังในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปทีคูใหญ่ๆคมใหญ่ๆคมนี่นะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้แม่ลูก ลูกนี่ก็65นะครับพี่น้องครับแม่95นะครับ แล้วก็เป็นแม่ติดท้องเนาะมักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเอาที่คอกของพ่อเดิมครับ เอาจากในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ